ท่านครับท่านครับผมขอปรึกษาอะไรหน่อยได้ไหมครับอะไรผมไปดูบ้านมาเนี่ยผมชอบหมู่บ้านของทั้งสองท่านมากเลยนะครับมันดูสภาพแวดล้อมมันดีมากเลยครับเลือกดีๆนะสภาพแวดล้อมนิติบุคคลนี่คุณเรื่องสําคัญนะจะเลือกบ้านให้ครอบครัวเนี่ยอ่ะกินดาวกินกินไม่ได้ก็ต้องกินเอ้าอะไรอะไม่ไหวแล้วคุณงิดเป็นอะไรน้องดาววดึง นั่นขอเริ่มเลยแล้วกันคือถนนทางเข้าเสาไฟหมู่บ้านดาวอะ่ะแย่มากๆไฟก็ไม่สว่างติดติดดับดับถนนก็ขูกขคขู่ขาขูขะเดินทีไส้เหมือนจะหลุดออกมาด้วยหงุดหงิดมากเลยแล้วไงอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเมา,วาวต่อคือถนนทางเข้าหมู่บ้านดาวไปแบบนั้นใช่ไหมนี่น้องเสาวมาเล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านใกล้ๆเป็นหมู่บ้านของญาตินักการเมืองท้องถิ่นไหพี่พวกเสาไฟต่างๆคือเนียน ไฟสว่างวาบอย่างกับไฟสตูดิโอแถมถนนนี่คือแบบเรียบเหมือนปูพรมมาเลยพวกสวนพวกสาธารณูะโภคใดๆก็คือครบคันงงปะกลิ่นการทุจริตแรงมากนะครับพอกลิ่นแรงมากทุจริตยังไงอะผมไม่เห็นเข้าใจเลยก็ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็อย่างที่คุณมารุเข้าใจนั่นแหละถูกแล้วพี่ว่าเดี๋ยวดาวดึงไปทานกาแฟเย็นกับพี่ก่อนดีกว่านาอแล้วเดี๋ยวใจร่มๆค่อยคุยกับคุณมารุตเข้าใหม่ จริงสิเดี๋ยวไปกินด้วยกันเอาพอครับครับเดี๋ยวไปทานด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมเลียงพอองวันนี้เอาให้ผมไปด้วยเหรอไปด้วยกันสิครับสุนมารุตเดี๋ยวผมเหมือนเดิมโกโก้เย็นจะจัดให้ผมรอนี่แล้วกันครับได้ไปไปไปไไปไปไปเครียดนะมารุตไปไปไอาดนี่ เอาเอาเอาไอลาเต้ลาเต้เย็นเตเตอร์เลยพอออกมาตรงนี้มันมีเต้ที่ไหนล่ะเอาผมจะชนมาคุยเรื่องคุณมาลุ้เอาลูกคุณโก้โขกจะเลี้ยงกาแฟผมโอ้โหประแจเดี๋ยวผมเรียนก็ได้พี่นาคอนถามจริงเลยพี่เห็นด้วยกับพี่มาลุ้จริงจรของเมื่อกี้ใครจะเห็นด้วยเรื่องอย่างนี้คือการทุจริตเชิงนโยบายชัดๆใช่ไหมล่ะใช่สิคนอย่างคุณมาลุ้เนี่ยเขามองโลกแง่ดีกันไปคุณไปอธิบายไงเขาก็ไม่เข้าใจหรอกคนอย่างนี้ถ้าใหญ่เข้าใจนะ ต้องให้เจอกับตัวเองอ๋อล้วทำไงอ่ะผมคิดแผนมาแล้วแต่ต้องรบกวนท่านผอ,อเป็นธุระให้หน่อยนะครับไหนคุณบอกคุณมีแผน,นก็ช่วยๆหน่อยก็แหมช่วยเขาหน่อยนะได้ยังไงก็แล้วแต่ผมอยากให้ลูกน้องของผมเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงคำว่าการทุจริตเชิงนโยบาย <c oughs> หล่อด้วยฉลาดด้วยนี้ีตังค์ซื้อกาแฟกินเอง อกอเจนเย็นครับอ้าวทำอะไรเหรอคุณมารุพ่อครับคร,ยยครับใครย้ายตู้น้ำไปฮะนี่ไงตู้น้ำ หมายถึงตู้กดน้ําแล้วดื่มได้เลยนะครับอันนี้ก็กดน้ําแล้วก็ดื่มได้เลยนะฮะก็ใช่อันนี้เสียตังค์แต่ตู้ตรงนี้มันมีฟรีที่เคยกดตรงนี้แล้วดื่มได้เลยครับครับก็น้องๆฝั่งนู้นเขาบอกเขาเดินมาตรงนี้มันไกลนะครับผมก็เลยย้ายไปใกล้ๆน้องฝั่งนู้นนะครับคุณก็เดินไปกดฝั่งนู้นสิครับอ๋อถ้าจะกินน้ําจากที่เคยอยู่ตรงนี้ย้ายไปฝั่งนู้นผมก็เินไปตรงนู้นเหรอครับใช่ครับใช่อู้แต่ปัญหามันแก้ได้นะครับพี่ ปกติน้ำใหญ่ๆแบบนี้สิคะกดทีเดียวกินได้ทั้งวันเลยสะดูกัตายเนาะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปฉี of ่แทนแล้วกันนะครหมายตรงนี้ละอ๋อเดี๋ยวเห้องน้ำก็ย้ายแล้วครับพอดีน้องๆฝั่งนู้นเขาบอกห้องน้ำคนเยอะต่อคิวยาวนะครับผมก็เลยจัดการแยกทุกห้องไว้หมดเลยตอนนี้ห้องน้ำหญิงไปอยู่ชั้นไหนนะครับพออห้องน้ำหญิงมารวมกันตรงนี้ส่วนห้องน้ำชายไปอยู่ชั้นสามครับห้องน้ำย้ายทั้งหล่ะครับครับตู้น้ำก็ย้ายใช่ครับห้องน้ำก็ย้ายถูกครับ เลยนะคะพี่มารูดก,ก็แค่เดินไปเดินมาจะได้ออกกำลังกายด้วยทั้งหมดนี้ผมเป็นคนมอบหมายให้กับคุณธนากรเนี่ยครับปรับผังสํานักงานให้เข้ากับการทํางานของส่วนรวมนะครับไม่เอื้อประโยชน์ต่อคุณหรือใครคนใดคนหนึ่งคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ใช่ไหมล่ะครับใช่ครับคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผมจัดสรรมาเนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มใช่ไหมครับใช่เลยครับ<ม><ม>ก็นี่แหละครับ<ม><ม>เหตุการณ์เดียวกันนี้ ก็เกิดกับหมู่บ้านของน้องดาวดึงงครับทีนี้พี่ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าน้องรู้สึกยังไงไม่ครับถ้างั้นเดี๋ยวน้องจะอธิบายให้ฟัง<ม>คือกรรมการในหมู่บ้านเนี่ย<ม>เขาออกนโยบายเอื้อประโยชน์ด้วยการสร้างสวนใหม่ให้ใกล้กับโซนของเขาแล้วก็ถนนในโซนของเขาเนี่ยก็ยิ่งใหญ่อลังการกว่าโซนอื่นๆส่วนไฟเขาก็สว่างวา้วาวิ่ากว่าโซนอื่นๆอีกค่ะมาครับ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  ซึ่งโซนบ้านของน้องเนี่ยบอกเลยนะแย่ yeah, เพราะว่าอรอปภทำงานเหมือนพี่มารุดเลยมี24ชั่วโมงหลับไปแล้ว1 8ชั่วโมงค่ะหลับหลับตื่นตื่นหลับหับตื่นตื่นแถมไฟเนี่ยก็ไม่สว่างติดๆิดับดติดติดับดตลอดเวลาส่วนเรื่องถนนนี่คือไม่ต้องพูดถึงขรุขระมากๆทีนี้พี่เข้าใจหรือยังคะว่ามันไม่แฝ อ๋อครับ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 ทีนี้เข้าใจความรู้สึกของน้องดาวดึงเลยใช่ไหมครับครับก็ครับผมแล้วก็เข้าใจความหมายของคําว่าการทุจริตเชิงนโยบายแล้วใช่ไหมครับไม่ครับในเมื่อยังไม่เข้าใจผมจัดให้แบบเต็มเ็มเลยและกันฟังให้ดีครับดีครับการทุจริตเชิงนโยบายก็คือการทุจริตภายใต้การสร้างนโยบายหรือกฎหมายซึ่งอ้างถึงผลประโยชน์สาธารณะที่จะเกิดขึ้น จากการดำเนินงานตามนโยบายหรือกฎหมายที่ถูกกลุ่มบุคคลสร้างขึ้นเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มบุคคลเหล่านั้นสามารถนำนโยบายหรือกฎหมายไปใช้ประโยชน์และเป็นเครื่องมือในการทุจริตหรือแสวงหาประโยชน์ของตนและพวกพ้องซึ่งการทุจริตในเชิงนโยบายเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆวงการครับแต่เราเป็นข้าราชการ ถ้ามีความผิดแบบนี้เกิดขึ้นถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากซึ่งเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธ,ธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตพศ2561นิดะครับพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานร,าออรัฐพศ2542ันห้ี่งทางนู้นมีอะไรเหรอทำไมมองกันตลอดเลยอะไม่แม่ไม่อยากจะให้เข้าใจกันทั้งชั้นประชุมลูกบ้านข่าวหน้า พวกกรรมการโดนแน่ๆนน้องดาวเองเนี่ยต้องบอกลูกบ้านให้ช่วยกันสอดสอด่องหาข้อมูลหรือเบาะแส<ว>ช่วยก,กันปกป้องผลประโยชน์ของหมู่บ้านด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของน้องหรือลูกบ้านในหมู่บ้านของน้องดาวทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการสอดส่องเฝ้าระวังให้ข้อมูลแจ้งเบาะแสการทุจริตได้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบและไต่สวนข้อเท็จจริงได้เลยนะได้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณมารุตปลอ ไว้ไม่ได้นะครับเจอการทุจริตเชิงนโยบายแบบนี้คุณต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับวันนี้คุณมารุธเข้าใจถึงคําว่าการทุจริตเชิงนโยบายแล้วใช่ไหมครับไม่ครับมาอาใจเย็นบอกไม่เข้าใจได้ยังไงล่ะครับเบาหนาเกือบแตกอลิบายกันซะแน่นขนาดนี้ร <laughs> าย <laughs> ละเอียดชัดเจนขนาดนี้ผมเข้าใจแล้วครับ,รบเดี๋ยวจะไปบอกเด็กๆบอกเยาวชน บอกทุกคนในหมู่บ้านถ้ามีการทำทุจริตเทิงนโยบายแล้วก็ร,รีบมาจ้างกันเลยย่างย่างย่ามาทุ่มฮักกันหน่อยครับอ่าเอาสิค,ครับทุ่มฮักค่ะครับมาอ่ะคุณมารลุยครับกอดผมด้วยสิค,ครับ